สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับผมมาพบกันพ้อกันกับคนขายรถ นะครับผม300ยอดนะครับอันคนขายรถ300ยอดนะครับผม วันนี้สิมีการจัดโปรนะพี่น้องเนาะ ว่า <laughs> ประชดคน นัดแล้วก็บ่มาเบิ่งอีกคือเก่าหั่นล่ะ เนาะ นัดบอกว่าสิมาเบิ่ง นะครับ ก็บ่เห็น หายเงียบ <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะครับผม เอาสิจัดโปรให้ ถ้าหายเงียบก็ได้ ใส่ลมหนาวพร้อมใกล้ใส่ปีใหม่ นะครับ <laughs> ก็ถ่ายคลิป ลงไปแล้วล่ะทั้งสองคันใน YouTube นะครับพี่น้องอันนี้เป็นคลิปจัดโปร ว่าเพิ่นนัดมาเบิ่งเพิ่นหายเงียบไปเลยนะครับรอเพิ่นแล้ว 2-3 มื้อแล้ว นะครับ รอเพิ่น 2-3 มื้อแล้วครับ มาเปิดโปร อันนี้ก็เป็นกระบะไมตี้เอ็กนะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียว จาก 92,000 ลดใน 88,000 นะครับผม สภาพนี้ราคานี้นะครับผม แล้วก็ เมื่อว่าคนต่อหลาย ต่อก็ต่อคักโพดเห็นว่าก็ได้เนาะ แต่ต่อกันหลายโถ <laughs> จักสิหาคันตึกๆมาใส่มาขายแต่ขายบ่ได้ก็จักสิขายหยัง ค่าลงค่าแรงเสียเวลาไปเอากับพวกหยังเหรอ แต่พากันต่อคักต่อเนี่ยเอาให้ 88,000 ตัวนี้ ถ้าขายบ่ได้ก็เอาไว้นี่ละไว้แต่ใช้แต่สภาพแบบนี้ สภาพแบบนี้ 88,000 ขายบ่ได้ก็เอาไว้แต่ใช้กระบะนี่ คุณ เอาไปใส่อย่างเดียวเนาะ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกแล้ว ภายในก็สะอาดสะอ้านโอ้ยเอียงก็ ให้เบิ่งเบิดแล้วล่ะรายละเอียดพอลงไปแล้วคลิปอันนี้เป็นคลิปจัดโปร นะครับ 88,000 คันนี้เอาไปเลย ลดให้แล้ว ขอเรียกร้องมากก็จัดให้ ส่วนสามม่วงตัวนี้เป็นตัวท็อป ไฟฟ้าเบิดเนี่ย จากที่ 62,000 ลดให้ 58,000 เอ้า แต่หาได้งามกว่านี้ราคานี้ก็ ไม่ได้ว่ากันอันนี้ผมก็ว่า มันสุดยอดแล้ว รถสภาพถ้าขายราคานี้บ่ได้ก็บ่ขายหรอก เอาไว้นี่ละ เนาะ สภาพนี้ถ้าขายราคานี้บ่ได้ก็เอาไว้นี่ ก็สิยอมเอาไว้ขี่เอง นะเพราะว่ารถทุกคันก็ซื้อมาเพื่อเจ้าของใช้นี่แหละ ถ้าขายบ่ได้ก็เอาไว้ใส่ขี่เองราคาเสียดายรถ ต่อหลายก็ผ่านไปเลย สภาพบ่ต้องเว้าหยังหลายเพราะว่า ไอ้เบิ้งท้ายเบิ้งเบิดแล้วเนาะอันนี้เป็นคลิปจัดโปร ภาพก็สวยๆ แอร์เย็นทั้งสองคันนะผมมีแอร์เบิดทั้งสองคันนะครับ คันนี้เล่นแผ่นนะผม จีได้แต่ว่าคันกระบะต้องไปเช็คเองนะครับผม แต่ว่าแอร์เย็นครับ อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเบิดเลย ผมไม่ต้องเว้าถึงหรอกเพราะว่า ท้ายกันไปแล้ว รอบหนึ่งเป็นโปรโมชั่นจัดโปร ทั้งสองคันนะรถกระบะนั่นเป็น ไมตี้เอก นะครับจาก92,000ลดลงมา88,000สภาพนี้ นะครับถ้าบ่ได้ราคานี้ก็บ่ขายหรอกเสียดายรถ สามห่วง จาก62,000เหลือลงมา58,000นะครับลดลงมาอีก เกือบสิครึ่งหมื่น นะครับ คิดเบื้องรถรวมกันสองคันนี้บ่ถึง150,000 88,000 88,000บวก58,000ลองมึง มาถึง150,000คุ้มค่าแท้แน่นอนสองคันนี่ มาถึง150,000ตามปกติถ้าราคาเก่านี่มันสิอยู่153,000เนาะ ถ้าผู้ใด มาเอาทั้งสองคันนี่ลดให้ไปเลย140,000เนาะ สองคันนะเอาพร้อมกันสองคันลดไปเลย140,000จาก115,000 153,000เหลืออยู่140,000ถ้าเอาสองคันพร้อมกัน แต่ถ้าเอาอย่างละคันคันนี้88,000ลดลงมาจาก92,000คันนี้ จาก62,000ลดลงมา58,000เนาะ ถ้าบ่ได้ราคานี้ก็บ่ขายแล้ว ว่าต่อก็ต่อหนักเกินไป จักสิหารถดีๆสภาพดีๆมาขายในราคาถูกๆได้จั่งใดก็ ถ้าหาถูกได้กว่านี้ก็ เอามาขายให้ผมเนี่ยสภาพแบบนี้นะ ผมถามว่าถูกกว่านี้มีบ่ก็มีแหละ แต่ว่ามันสภาพแบบนี้บ่เท่านั้นแหละ ถ้าหาได้สภาพแบบนี้ราคาถูกกว่านี้ผมขอรับซื้อ เนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ ไม่ต้องไปเก็บครับผมใส่งาน มันรถมือสองครับมันบ่แม่นรถมือแรกป้ายแดงแล้วก็ราคาเบิ่งราคามันต่างกันลิบนะครับอย่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับรถป้ายแดงนำ สิให้มันเนียบทุกจุดมันเป็นไปได้ขนาดรถเพิ่นออกมา แค่บ่กี่ปีมันก็มีตำหนิหลายแล้วเห็นมัน อีหยังอันนี้รถมันต้องว่าบอกหลายปีเนาะ นี่ละราคารับลมหนาวเด้อพี่น้อง จักไปไสสงสัยมันสิหนาวบ่เพิ่นก็เลยบ่อยากมาเบิ่งก็เลยจัดโปรรถไปเลย ลดให้แล้ว แต่ลูกค้าที่พิจารณาแม็กไลเนอร์กระบะ โอ้ยเนาะ ใส่ปีใหม่เลยนี่ นะครับออกงานกับบ่น่าเกลียดครับผมสภาพนี่ ออกงานบ่น่าเกลียดแน่นอนกับบ้าน นะสวยๆเลยนี่ นี่ นะ88,000เท่านั้น ภาษีภาษีเรียบร้อยครับผมทั้งสองคันนะผมไม่ต้องไปเฮ็ดหยัง ไปโอนอย่างเดียว นะ นี่ก็เพิ่งต่อนี่ ต่อให้เรียบร้อยแล่นใส่ซื้อมือเมื่อวานนี่กับเข้าเมืองไปประจวบปิกอัพมา ว่าไป <laughs> เอาเงินมัดจำ ไปมัดจำสั่งท้องมันไว้แต่ก็บ่ได้ดอกไปเอาเงินขึ้น อันนี้ก็ใส่อยู่ซุมืออันนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่นี่ ขี่อยู่ซุมือครับรถสองคันเพราะว่ารถที่เอามานี่เป็นรถใส่งาน เอามาเพื่อเจ้าของใส่งานน่ะถ้าขายบ่ได้ก็บ่ได้เสียใจเนาะ <laughs> ถ้าขายได้ก็คือขายไป เนาะ แต่ให้กดราคากันก็บ่ไหวเพราะว่ารถผมมันบ่ได้เอามาขายจอดขายคือคนอื่น ผมก็มีเก็บงานนะครับผมทำความสะอาดเรียบร้อย นะครับอันไหนที่ผมพอเก็บได้ผมก็เก็บให้นะครับผม ก็ว่าผมก็มั่นใจในรถเจ้าของแหละ เนาะพี่น้อง ก็ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวกินข้าวเช้ากัน แม่บ้านเบิ่นหนึ่งปลาดุกให้มากินน้ำกันนะจิ้มแจ่ว รับลมหนาว คือที่ใกล้ปีใหม่ก็ ดูแลสุขภาพว่าลมมันหนาวทั้งหนาวทั้งร้อนนะครับแล้วผมอยู่ใต้ก็ยังหนาวเนาะ อยู่บ้านเฮาบ่ต้องห่วงดอกเพราะว่าเพิ่งกลับมา นี่แหละสองโปรโมชั่นดีๆ มาให้เลือกมาให้พิจารณาเบิ่ง รถใส่อยู่ตลอดนะครับผม ทำความสะอาดอยู่ แต่ว่าลมแรงฝุ่นมันก็เลยไง <laughs> ฝุ่น บ่ต้องไปเฮ็ดหยังแล้วรถนะ เอาไปใส่อย่างเดียว เอาไปใส่อย่างเดียวบ่ต้องไปเฮ็ดหยังแล้ว คลิปเต็มๆไปเบิ่งได้นะครับเพราะว่าทั้งสองคันเนี่ยเอาลงคลิปแล้วเด้อ นะครับเอาลงคลิปแล้ว นะครับ รถงามบัดนี้เบิ่ง ให้เบิ่งเลยนี่ แต่บ่กล้าซื้อในราคานี้ก็จักสิว่าจังได มันก็มีนิดมีหน่อยเท่านั้นน่ะ ที่ผมไปหามาลามาตลอดนี่ มีถือกว่านี้ถามว่าถือกว่านี้มีบ่มีแต่ว่าท่านเก็บสีเก็บ ภายนงภายในเห็นบ่ มันบ่ได้เนียบขนาดนี้ซ้ำ มันเก็บหลายกว่า <laughs> ซื้อราคานี่มันจบแม่นบ่ เอาไปเติมแต่งนิดๆน้อยๆเท่านั้น แล้วเจ้าที่ผมพ้อนั่นบ่แม่นจังซี่สภาพคือสีแตกทั้งคันทั้งเฮ็ดสีทั้งคันก็หลายหมื่นแล้วเกือบ20,000 กันโคงกันโคลน พวกนี้ก็ยังสีเงาๆอยู่นี่เห็นบ่ นะ ใช้ดีแล่นทางไกลก็บ่ต้องห่วงว่าใส่ผ่านการใช้งานโดยผมเองทั้งสองคันนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่ติดตามและผู้ที่เข้าใจนะครับโทรมาก็หลายอยู่ดอกแต่ว่าหันบ่พากันมาเบิ่งใจให้ก็เลยจัดโปรต้อนรับลมหนาวต้อนรับปีใหม่ ถึง จัดโปร <laughs> สั่งคนกี่ตัว <laughs> ไป บ่เป็นหยัง <laughs> ข่อยบ่สั่งแม่นเจ้าตัวพุ่นเด้อ <laughs> เอาจัดไปจัดไปเอาประมาณนี้ล่ะพี่น้องผู้ใดก็สนใจก็โทรมา0622349642นะอันงนขายรถ300ยอดนะครับยินดีให้บริการครับผมถ้าขายบ่ได้ในราคานี้ก็ เอาไว้นี่แหละ เงียบหายไปไปเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องบ่ได้ถิ่มไปไสดอกอาชีพนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่า นะครับจนกว่าสิขายรถบ่ได้พุ่นละ <laughs> ยังขายได้ก็ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้องถ้าขายมามีไปนำ เนาะ แม่นบ่ตัวเล็ก ที่ <laughs> หมูข้าวหอม ขอบคุณครับสวัสดีครับ